ในห้วงความเหงา ฉันเชื่อว่าตัวเองสมบูรณ์อยู่คนเดียว แต่แล้วเธอก็ปรากฏขึ้น เหมือนแสงแดดที่ส่องผ่านเมฆพายุ เมื่อเธอสัมผัส โลกของฉันเริ่มเบ่งบานอีกครั้ง เราค้นพบความสุขในช่วงเวลาเรียบง่ายด้วยกัน แต่ความรักไม่ใช่แค่ความสุข มันคือการเติบโตผ่านความเจ็บปวด ผ่านทุกการทดสอบ เราเลือกที่จะเติบโตไปด้วยกัน เราค้นพบว่า ความรักไม่ได้ทำให้เราสมบูรณ์ มันช่วยให้เราเป็นในสิ่งที่เราควรจะเป็น ความรักคือของขวัญที่เพิ่มขึ้นเมื่อแบ่งปัน ช่วยให้เราทุกคนเบ่งบานไปด้วยกัน